โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved อีกแล้วนะครับโอเคแตกเลย โอเคก็สำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไม่ไปจับไดโนเสาร์กันแล้วนะครับผมผมจะทำการผลิตนะครับหมาป่าเหล็กนะครับหรือว่า Bionic Wolf นั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นกับเอเลนาก่อนครับตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นมาสองวันแล้วนะครับเอเลนากับนาธานไปจัดไปโอเคแจมสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านโอเคไปลุยกันต่อเลยครับ ตอนนี้นะครับบ้านของผมก็ได้ทำการอัปเดตนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับโดยการต่อนะครับ เพดานดาดฟ้าขึ้นมานะครับผมตามด้วยผลิตเครื่องหลอมเหล็กนะครับเพราะว่าการ craft นะครับ Bionic ต่างๆนะครับผมใช้เหล็กแล้วก็วัตถุดิบเยอะมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีสามเตานะครับส่วนด้านบนก็ยังคงมีอีกหลายเตาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมนะครับ นี่เลยครับด้านบนก็จะมีอีกหกเตาครับ เดี๋ยวเฟือครับผมตอนนี้เหล็กผมเพียงพอแล้วอ่า ก็เดี๋ยวเราจะลงไป craft นะครับหมาป่าพันเหล็กกันเลยครับผมก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับวิธี craft ก็อันดับแรกเลยนะครับผมให้เราผลิตเครื่องนะครับในการสร้างมาก่อนเครื่องของมันชื่อว่า Tech Fabricator นะครับตัวนี้เลยครับผม หลังจากที่เราได้เครื่องนี้มานะครับก็เรียน Engram นะครับเราอยากจะ craft ตัวอะไรก็ไปเลือกเอาได้เลย ทีนี้ก็ลงมาทางด้านนี้นะครับเครื่องผมวางไว้ตรงนี้นะครับผมจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับม่วงๆดำๆอ่า โอเคทีนี้ก็มา craft นะครับหมาป่า Bionic กันเลยครับผม ให้เรามาที่ในส่วนของ mechanic นะครับอันนี้เลย แล้วก็เลือกนะครับตัวที่เราอยากจะได้ก็มีหลายตัวนะครับผม ไอตัวนี้ก็จะเป็นแมงดาขี่ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับแมงดาขาดอะไรหลายอย่างเลยเป็นอะไรเนี่ยเป็นโน้ตนะครับใช้กระดาษโน้ตสองอัน stone pick raw meat หาไม่ยากครับผมไอ้โน้ตนี่ก็ได้จากไดโนเสาร์ทั่วไปอ่ะใครอยากจะเล่นเป็นแมงดาไม่แน่ใจว่าจะขี่ได้หรือเปล่าแมงดาตัวขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเป็น Bionic Wolf ก็แล้วกัน โดโดเล็กก็มีเหรอเนี่ยโอ้โหแจ่มเลยครับ โดโดเล็กใช้วัตถุดิบแบบมหาศาลเลยครับเรียกได้ว่าเกลี้ยงบ้านกันเลยทีเดียว Bionic DoDoRex สองจุดศูนย์ โอ้โหน่าสนใจครับผมว่าเอาเป็นผมเปลี่ยนใจนะครับผมไม่เอาหมาป่าดีกว่ามาดูแล้ว Bionic DoDoRex น่าสนใจกว่าครับจัดมาเลยครับผม craft มาครับ ใช้เวลารอไม่นานนะครับแป๊บเดียวครับผม ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินสิบวิก็น่าจะได้นะครับ เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็ craft นะครับ Bionic DoDoRex นะครับ สองจุดศูนย์ มาแล้วจัดมาเลยครับผม ส่วนวิธีที่เราจะเรียกมันมาได้นะครับให้เราพานะครับไอ้สมุดที่เรา craft เมื่อกี้นะครับออกมาด้านนอกเลยครับผม ปิดประตูให้เรียบร้อยกันตัวอื่นเข้าโอเค จากนั้นก็ให้เราไปหาพื้นที่เหมาะๆนะครับในการใช้เดี๋ยวผมจะใช้ตรงนี้นะครับผม เตรียมตัวได้ครับเราจะเรียก Bionic DoDoRex ออกมานะครับจัดไปครับผมมาแล้วครับ โอ้โหเป็นโครงเหล็กนะครับเท่เลยครับ อันนี้คือด้านหน้าเอามีกล้องยิงจรวดด้วยเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเป็นเหมือนเลเซอร์นะครับติดอยู่ด้านหน้าครับผม โคตรแจ่มเดี๋ยวขึ้นไปขี่ดูดิเป็นเลเวลสองร้อยยี่สิบห้านะครับผม ออกมามันน่าจะเลือกเลเวลให้เราเองนะครับเดี๋ยวจะลองคลิกขวาดูก่อนนะครับผม คลิกขวาเป็นการพ่นไฟนะครับเหมือนจะไม่โดนตัวอะไรเลยทำมาเพื่อความสวยงามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทีนี้มาดูด้านหน้าครับเดี๋ยวผมจะกด C นะครับ กด C เป็นการพ่นไฟขึ้นฟ้านะครับเออไม่ทำให้ใครตายกัดดูดิกัดทีเดียวตายครับผมโอ้โหมาดูค่า stat กันเลยดีกว่า ตอนนี้มีเลือดให้มานะครับเท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ดล้านแต่ว่าตรงนี้มันมีแค่ เก้าล้านสองแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ให้มาสิบเอ็ดล้านก็จริงแต่มันใช้ได้แค่เก้าล้านอ่ะมันไม่ขึ้นอีกแล้วนะครับผมแล้วก็อัพไม่ได้ด้วยครับ stamina ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า speed หนึ่งร้อยโอเคทีนี้ก็ได้เวลานะครับไปทดสอบพลังกันแล้วว่าเดิมๆนะครับจะมา damage แรงขนาดไหนนะครับผม ลองกัดกันดูไปกัดไปกัดไม่โดน เจ็ดพันห้าร้อยสิบแปด ได้เหรอโอ้โหไม่เบาอย่างนี้เนี่ย โอ้เบามากครับสำหรับ damage อยู่ในเกณฑ์เบาเลยครับผม ไม่น่าเชื่อว่าจะเบาขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวลองอัพ damage สักขั้นหนึ่งนะครับจากที่เรากัดไปเมื่อกี้นะครับผม อัพขั้นเดียวไปหมื่นเลยเหรอโอ้แสดงว่ามันคูณให้เราแบบมหาศาลเลยนะครับ กัดไปตอนนี้กลายเป็น หกหมื่นเจ็ดพัน โอ้โหถ้าเราอัพเต็มนี่ผมว่าตัวนี้โหดแน่นอนครับผม เลือดเก้าล้านคิดว่ามากพอแล้วตอนนี้ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ speed ลองไปที่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบไวไปครับเอาเป็นสองร้อยห้าแล้วกันเป็นไงเอ่ย โอเคครับ speed สองร้อยห้าอยู่ในเกณฑ์ไวเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ก็คือพลังไฟมันใช้ไม่ได้เลยนะครับไม่โดนตัวอะไรเลย ทำมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับผมกด C ก็เช่นกันก็หลังจากที่เรา test speed ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอัด damage รัวๆเลยนะครับผม อัดให้สุดไปเลยครับ ตอนนี้ค่าประสบการณ์ที่เราเก็บมาได้ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบหก นะครับผมจะอัด damage อย่างเดียวเลยนะครับผมแล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักอัพไป สองสาม ทีนะไป สามหมื่นสี่พัน โอ้ คือมันปรับค่า stat นะครับให้เราอัพได้ขึ้นแบบมหากาฬเลยนะครับผมตอนนี้นะครับหลังจากอัพ damage ไปนะครับจนสุดที่ สี่หมื่นแปดพัน เอ็กซ์ พี นะครับได้ damage มาที่ หนึ่งล้านนะครับ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ทีนี้ได้เวลาทดสอบสนามพลังงานแล้วครับผมกัดไปครับ damage ตอนนี้ไป เจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ โอ้โหคิดว่าถ้าเลเวลเราตันตัวนี้น่าจะโหดแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับว่าเราสามารถที่จะ craft นะครับหมาป่าได้หรือเปล่าเพราะว่าผมอยากจะเห็นหมาป่ามากๆเลยนะครับว่า Bionic Wolf หน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ยังพอไหมไม่แน่ใจ ตอนนี้ขาดเหล็กอยู่ประมาณพันกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาเหล็กด้านบนกันเลยนะครับผม เหลือเฟือแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่เมื่อเช้าผมหลอมมาไว้แบบเยอะแยะมากมายเลย หกเครื่องไม่น่าจะต่ำกว่าเครื่องละห้าร้อยแน่นอนตอนนี้ที่หลอมเสร็จ เครื่องนี้ได้มา พันสองร้อย โอเคแจม จัดมาเลยครับ โอเคทีนี้ก็เอาเหล็กมาใส่นะครับเพิ่มเติมไปเลยแล้วก็ craft Bionic Wolf กันเลยครับผม วันนี้เราจะจัดมาสองตัวเลยนะครับ แต่ผมจะเก็บเลเวลให้กับ Bionic Rex สองจุดศูนย์ ก่อนนะครับผม ส่วน Bionic Wolf เราจะเอามาแบบลองเล่นๆกันก่อนไม่แน่ใจว่าจะโหดหรือเปล่า กำลังจะได้ครับเรียบร้อยครับผม น่าจะใช้ตรงนี้ได้เลยเพราะว่าตัวมันไม่ใหญ่นะครับ ใช้เลยแล้วกัน โอเคออกมาเลยครับโอ้โห สวยครับตัวนี้สวยเลยเป็นเหล็กแบบแวววาวเลยนะครับช่วงตัวเป็นโครเมียมแววมากๆอ่าอันนี้คือด้านหน้านะครับผม ลูกตาสีแดงแล้วก็ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่กว่าหมาปกติที่เราเคยจับมาเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เหล็กสายพันธุ์ Badass นะครับตัวนี้ใหญ่สุดเลยเดี๋ยวจะลองขึ้นไปเทียบนะครับกับพวกไดโนเสาร์อัลฟาด้านบนดูนะครับผม อันนี้ก็คือ Alpha Dire Wolf นะครับ เป็นไง เราใหญ่กว่านิดนึงไหมหรือว่าเท่ากัน คือเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับนิดเดียวไม่เยอะมากแต่ว่าตัวเราอ้วนกว่ามากๆครับผมความสูงไล่เลี่ยกัน โอเคอยู่ในเกณฑ์แจ่มนะครับแต่ว่าตัวนี้โคตรสวยอ่ะ เป็นเหล็กที่แบบแวววาวสุดๆเลยครับ ค่าพลังของมันตอนนี้ที่ให้มานะครับผม มัน summon มาที่เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะครับ damage มา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบหก โอ้โห เลือด สองแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อย มหากาฬแน่นอนครับหมาป่าตัวนี้ ไม่ธรรมดาเลย ลองกัดดูนี่ damage แรงขนาดไหนโอ้โหมาเดิมๆ สามหมื่นสามพัน แรงกว่า Bionic นะครับ Dodorex สองจุดศูนย์ อีกครับผม ไม่ธรรมดานะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจัดการนะครับเวลให้หมาป่าตัวนี้ก่อนดีกว่ามีความรู้สึกน่าสนใจกว่า Dodorex นะครับเพราะว่า damage มันแรงกว่ามากๆเลยครับผม แล้วก็สามารถ up นะครับค่าพลังได้ทุกอย่างเลยครับ โอเคไปเริ่มเก็บเวลกันเลยครับ เริ่มจากสเตโกซอรัสตัวนี้ก่อนเลย โอ้โหเวลาวิ่งมีแบบเหล็กแวววาวนะครับสะท้อนสายตาด้วยครับผม สุดยอดเลยครับตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆผมว่ามาเดิมๆผมไม่ต้องอัพก็สบายๆเลยครับกัดทีเดียวตายทุกตัวครับผมกัดไปกัดไป ตัวนี้เราจะเรียกมันว่า Bionic Wolf เลยนะครับเท่ดีครับผมไม่ต้องตั้งชื่ออะไรทั้งนั้นจัดไป speed ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ไม่ไวมากเดี๋ยวผมจะอัด speed ไปอีกนะครับ speed จะเอาไปที่สองร้อยกว่าๆแล้วกันตอนนี้ไปสองร้อยแปดแล้วนะครับผม เออประมาณนี้โอเค หนีเหรอมาเข้ามาเข้ามา หนีเลยครับหมีเลเวล หนึ่งหมื่น กด C ไม่มีอะไรนะครับ คลิกขวาเป็นการหอนเหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้มาด้านนี้ต่อเลยเทเลเบิร์ดเหรอกัดไปกัดไป โอ้สบายสบายครับโคตรมันหมาป่าตัวนี้โอ้โหโหดสุดๆกัดรัวๆไปกระจุยโอ้โหทีเดียว แหมนานๆจะเจอตัวที่กัดสองทีสักครั้งนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกับดิโพโดคัสดูนะครับเดิมๆว่าเราจะกัดกี่ทีครับผมกัดไปโอ้มันตีเรากระเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวไปกัดด้านหลังดีกว่า ดิโพโดคัสนะครับถึงกับเลือดอ่อนกันเลยทีเดียวนะครับผมกัดไปโอ้โหสบายสบายครับ มาเดิมๆก็โหดแบบสุดยอดอยู่แล้วทีนี้ก็ไล่เวลอย่างเดียวเลย เข้ามาเข้ามาเทเลเบิร์ดกระจุยไปน้อง พาราเซอร์ต่อกัดไปโอ้ทีเดียวลอยโอ้โห สุดยอดขึ้นด้านบนกันเลยครับผมทีนี้ ขี่มันมากๆเลยครับตัวนี้ เล่นมุมกล้องด้านหน้านี่ตัวใหญ่สุดๆเลยครับเราจะเห็นหัวมันบังอยู่ไง น่าจะเล่นยากเฮ้ยทำไม <laughs> ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยยืนสองขาได้ด้วยนะครับผมอ่าแจมนี่แหละถึงเป็นสัญชาตญาณหมานะครับเวลาขออาหารเนี่ยไปลงด้านล่างกันต่อเลย ตกที่สูงเสียเลือดเยอะไหมอุ้ยตกที่สูงเกือบตายโอ้โหโอเคครับผมทีนี้ก็มาอาละวาดด้านนี้กันต่อเลยครับด้วยค่าพลังเดิมๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะอัพทีเดียวเลยนะครับตอนนี้เพราะว่ามาเดิมๆโหดอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องอัพอะไรมากมายกัดไปกัดไปกระจุยเหมือนจะมีอะไรตามมาด้านหลังตัวอะไรวะมามามาคอมฟี่อ่ะเรียบร้อยไปพาคิต่อเลยครับผม ด้านนู้นลำแสงอะไร บัตรมาเธอร์ครับเป็นบัตรมาเธอร์อารานิโอครับผมตัวเล็กกัดไปกัดไปกระจุยไปครับ โอ้โหมีการยิงพิษใส่ไปด้วยครับ ค่า stamina เราลดลงแบบรัวๆเลยเมื่อกี้โดนพิษไปครับโอเคครับผมทีนี้ก็มาอัพนะครับค่าพลังให้สุดกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่เรานะครับเก็บเวลกันมาสักระยะหนึ่งตอนนี้เลเวลตันแล้วนะครับผมตัวอะไรตัวอะไรแมงปอกระจุยไปโอ้แมงปอไม่เจียมตัวครับเดี๋ยวผมจะอัดค่า stamina นะครับไปสักสองขั้นนะครับผมเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ ตามด้วยน้ำหนักครับ น้ำหนักตอนนี้ไป สองพันเก้าสิบสาม นะครับแล้วก็เลือด เลือดตอนนี้อัพไปที่ ยี่สิบแปดล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ speed ครับ speed ต้องการที่สองร้อยห้าสิบตอนนี้ไปสองร้อยห้าสิบหกแล้วนะครับ ที่เหลือ damage รัวๆไปเลยครับ มาดูกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่ damage ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบล้านแล้วเหรอ อัดรัวๆไป ยังขึ้นได้อีกเยอะเลยนะครับ ผมว่าเลือดเอาไปแบบ ร้อยล้านเลยดีกว่ามั้งเนี่ยตัวเนี้ย เลือดตอนนี้ไปหนึ่งร้อยสี่ล้านแล้วครับ สี่แสนแปดพันแปดร้อย ครับผมที่เหลือ damage ไปครับ โอ้ damage ขึ้นมาที่ ยี่สิบล้านสามแสนสามหมื่นสองพันแปดสิบสี่ โอ้โหโคตรเยอะ โหดสุดๆแน่นอนตัวนี้ผมว่าบางทีไอ้ก๊อตอาจจะ damage แพ้ก็ได้ไม่แน่ครับผมเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านนะครับเพื่อทดสอบนะครับสนามพลังกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับสรุปเลยก็คือหมาป่าสุดโหดของเรานะครับยังไม่ทันจะทดสอบสนามพลังนะครับผมแค่ตกหน้าผานิดเดียวเนี่ยเลือดร้อยล้านมันตายเลย โอ้โหมึงในความโหดมึงมีความกากอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปทำมาใหม่ครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำการผลิตตัวที่สองออกมาแล้วนะครับปรากฏว่าเลเวลไม่เท่าเดิมนะครับเลเวลจากเจ็ดร้อยกว่าๆนะครับเป็นแปดร้อยยี่สิบห้านะครับผม ตัวนี้นะครับค่าพลังนะครับมีเลือดมาที่ สามแสนครับ สองพันห้าร้อย ครับผม damage มาเดิมๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกัดนะครับกับ dummy ดูครับว่าจะแรงขนาดไหนนะครับถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้นะครับผม เดิมๆอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับสรุปก็คือว่าไอ้ตัวที่สองนี้นะครับมี damage น้อยกว่าตัวแรกนะครับผมถึงจะมีเลเวลที่มากกว่าก็ตามนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มอัพเวลกันเลยนะครับคิดว่ากัดไม่กี่ตัวก็น่าจะเลเวลตันไม่ยากนะครับผมแต่ว่าเราต้องเน้นนะครับฆ่าไดโนเสาร์เลเวล ห้า หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับเอาละครับผมตอนนี้ผมก็เก็บเลเวลนะครับให้ Bionic Wolf นะครับตัวที่สองเต็มเป็นที่เรียบร้อยเลยครับทีนี้เราจะมาอัพค่า stat กันเลยครับผม เลือดก็จะเอาไปที่เยอะๆเหมือนเดิมครับหนึ่งร้อยล้านนะครับ ตอนนี้ไปหนึ่งร้อยสองล้านนะครับ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน อ่าแล้วก็ speed ครับ speed จะเอาไปที่สองร้อยห้าสิบเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็น้ำหนัก สองพัน เท่าเดิมเช่นกัน stamina ขั้นหนึ่งพอที่เหลือ damage เลยครับ ตอนนี้นะครับ damage ของหมาป่าตัวที่สองของเรานะครับมาหยุดอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับโอ้เสียดายครับค่า stat น้อยกว่าตัวแรกมากๆเลยไม่น่าเชื่อเลยครับ และเลเวลเรา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พอดีโอ้โหอะไรจะบังเอิญขนาดนี้วะเนี่ยลองกัดดูดิ เท่าไหร่อุ้ยสี่สิบสองล้านนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เกือบจะสู้ไอ้ก๊อตได้อยู่แล้วครับขาดไปอีกสิบล้านผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวแรกนี้ถ้าเกิดว่า เรามากัดจะได้ห้าสิบล้านหรือเปล่าเสียดายมันตกเหวตายซะก่อน แล้วก็สังเกตดีๆผมว่ามันต้องมีหลายสีนะเพราะว่าไอ้ตัวแรกนะครับช่วงตูดนะครับตรงช่วงตัวมันเนี่ยมันออกสีแบบน้ำตาลทองนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นสีเงินทั้งตัวไงโอเคทีนี้ก็ไปอาละวาดกันต่อเลยครับผม ลุยแหลกเลย รอบนี้ไม่ตายแน่นอนชัวร์ๆอันนี้ลูกเต่าปล่อยไปครับกัดไปเรียบร้อยครับ ทีเดียวตายทุกตัวแน่นอนครับผม แล้วก็ค่าสลบนะครับ ถ้ามันค่าสลบเยอะเนี่ยมันสู้กับ War Chief ได้แน่นอนครับผม แต่ค่าสลบของมันแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน อย่างนี้ไม่ไหวครับ War Chief ออกมาก็สลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสู้ได้แค่พวกอัลฟาต่างๆนะครับกับระดับบอสเท่านั้นเองครับผม ตัวที่ทำค่าสลบเราสู้ไม่ได้ครับตัวนี้ สู้ไม่ไหวกัดไปกัดไป แต่ถ้าเรากัดมันทีเดียวตายได้ก็ถึงจะสู้ได้ครับ แต่ผมว่าไม่มีโอกาสได้กัดสลบก่อนแน่นอนมั่นใจครับ ผมลองบู๊มาหลายรอบแล้วสำหรับพวก Warden นะครับกับ War Chief เราจะสลบก่อนครับผมถ้าค่าสลบเราน้อยกัดไปกัดไปกระจุยกันหมด โอ้หมาป่าตัวนี้โหดจริงครับสุดยอดเลยครับผม เป็นอะไรที่แบบดุดันนะครับ damage นี่ให้มาแบบ อลังการมากๆครับผม ใครที่ไม่เคยลง mod นี้นะครับไปลองเล่นได้เลยครับค่า stat มันคูณเยอะมากๆครับผมสำหรับ damage แต่เราต้องไปลงนะครับ difficult ห้าสิบ บวกนะครับไว้ที่ ช่องบนสุดด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้เราสามารถเรียกมันนะครับในระดับเลเวลสูงๆได้ไงไม่งั้นเดี๋ยวมัน summon มาเลเวลน้อยมันก็จะบวกน้อยตามไปครับผมเอาละครับผมตอนนี้ผมก็เจอนะครับ Indominus Rex แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปชาร์จมันเลยนะครับผม มันมาพร้อมกับนะครับ raptor นะครับลูกศิษย์มันครับมาดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่าทีเดียวตายครับ Rex Indominus นะครับ Nemesis ทีเดียวดับครับผม ให้ของมาด้วยลงไปดูนี่มีอะไรบ้าง มีอะไรให้ใช้หรือเปล่าเป็นไข่เอามาเอาไว้เติมเลือดครับผมไปทีนี้ก็ไปลุยกันต่อเลยครับทีนี้มาลุยกันต่อบนเขาเลยครับรู้สึกว่าจะมี Apex Rex ด้วยนะครับผมได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรเราหิวอ๋อตัวเราหิวตกใจหมด นึกว่าหมาป่าตกเหวจะตายอะไรเนี่ยอะไรข้างหลังเนี่ย Terror Bird Apex ด้วยครับผมกระจุยไป ด้านนู้นอะไร T-Rex ธรรมดาหรือยังไงเข้าไปมีแสงเขียวๆด้วย เป็น airdrop นี่หว่าเฮ้ยลงโอ้โหมึงจะบินไปไหนเนี่ย ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วครับบริเวณนี้มันมีพื้นที่อันตรายเยอะเดี๋ยวเราไปลงน้ำกันดีกว่า มามากัดไอ T-Rex ตัวนี้ทีกัดไปเบาๆครับโอ้มันยังเด็กอยู่เลยเหรอทำไมมันดูตัวใหญ่จังก็ไม่รู้ครับผม ทีนี้เราลงไปลุยกันในน้ำกันต่อเลยครับบนบกรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เจอ Indominus Rex สีทองอีกแล้วครับเลเวลเท่าไหร่ตัวนี้มาดูกัน ตัวนี้เลเวลสองร้อยห้าสิบเป็นตัวเมียด้วยครับผมกัดไปเข้าไปชาร์จ Indominus Rex ก่อนดีกว่ามามามากัดไปเรียบร้อยครับทีเดียวดับครับผม ส่วนไอ้ลูก raptor ของมันนะครับที่มัน summon มาผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจับได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับผมเฮ้ยวันนี้มันสู้ครับ สู้เหรอวันนี้สู้เหรอ เฮ้ยอึดใช้ได้ครับผม ค่าสลบมีหรือเปล่าเดี๋ยวเอาแว่นขยายส่องดูดิ ค่าสลบไม่มีนะครับมีเลือด แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เจอดาบไฟหน่อยไหมน้อง ดาบไฟบรรลัยกันฟันไปฟาดหน้าไปมาตายกระจุยไปครับผมเจอดาบไฟไม่กี่ทีเรียบร้อยโอเคครับผมตอนนี้ผมก็พา Bionic Wolf ของเรานะครับลงมาในน้ำเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมเวลาอยู่ในน้ำสีค่อนข้างจะสวยนะครับส่องประกายนะครับที่หางเป็นแสงออกมาด้วยครับ ออกแนวสว่างสว่างอมเขียวนะครับผมส่วนดาบของผมก็สามารถนะครับมาส่องสว่างในน้ำได้เช่นกันเข้ามาดังเข้าออสเซียส เข้ามาเลยไอ้น้อง จะวนไปไหนจะวนไปไหนมากระจุยไปทีเดียวตายทีเดียวตายแน่นอนเข้ามาเลยเข้ามาเลย เนสซี่มาจากไหนเต็มหมดมามามาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เข้ามาเลยกัดไปกัดไป กัดไม่โดนตัวอะไรเลยอ่ะเนี่ย กัดไปกัดไปกัดให้มันโดนหน่อยเออนั่นแหละดีมากกระจุยกระจุยต้องแบบนี้ถึงจะมันเข้ามาเลยเข้ามาเลย มีกี่ตัวเข้ามาให้หมด ทำไมเนสซี่ไม่ยอมตายเนี่ยเฮ้ย จัดการเนสซี่โดนยางโดนแล้วครับผม เลเวล สี่พันสามร้อยห้าสิบ หมดยางหมดยาง พาสักชุดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะบังคับในน้ำยากพอสมควรนะครับผมกัดไปกัดไป หมดยังหมดยังยังไม่หมดครับเข้ามาขยักตายเข้ามาเลย รู้สึกว่าจะเหลือแค่ Angler แล้วนะครับผม โอเคทีนี้ขึ้นไปลุยกันต่อที่เกาะคาโน่เลยครับโอเคครับทีนี้ก็มาอาละวาดกันต่อที่เกาะคาโน่เลยนะครับผมไปจัดไป Bionic Wolf กัดไปกัดได้หมดเข้ามาตายกันหมดแน่นอนนี่น้องลุยต่อเลยครับ วันนี้เจอ Carno เพียบเลยครับผมปกติจะเจอ raptor เยอะไงวันนี้ Carno เต็มไปหมดเลยจัดไปกระจุยกันหมด ทีเดียวตายแน่นอนทุกตัวรับประกันได้เดี๋ยวมาเคลียร์ด้านนี้อีกสักรอบนะครับผมไปลูกเสือปล่อยไป เราจะไม่ฆ่าลูกเสือสำรองครับกัดไปครับอันนี้พ่อแม่มันใช่ไหมนี่มาฆ่าพ่อแม่มันแทน raptor จะเอาได้มาเลยหาอยู่หาอยู่พอดีน้อง กัดไปกัดไปตายหมดแน่นอนกระจุยกระจุยหมด หมดยังหมดยัง โอเคครับมีนกลงมาหนึ่งตัวครับผม วันนี้แทบจะไม่ได้กัดนกกันเลยครับ ชาร์จไปโดนไหมไม่โดนโดนแมงป่องครับผมเหลือแต่นก รอกัดนกด้วย ไปไหนไปไหนจะหนีไปไหน เตรียมตัวตายเตรียมตัวตายกระโดดกัดมันก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราตาย เราตกเหวนิดเดียวเราก็ตายแล้วครับกัดไปเรียบร้อยครับผมโอเคคิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มแมตช์แรกนะครับผมจะส่องเลือดนะครับเจ้า Bionic นะครับไจแกโนซอรัสให้ดูก่อนนะครับผมว่ามันมีเลือดเท่าไหร่ครับ มาดูกัน เลือดของมันนะครับอยู่ที่สิบสองล้านนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผม มาโหดใช้ได้ครับเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับเอาละครับผมแมตช์แรกเริ่มได้ครับ Bionic เจแกโนโซลัสนะครับเลเวล หนึ่งหมื่น ครับจำนวนหนึ่งตัวครับผมโอ้โหโดนกัด สองทีครับตายครับผมโอ้โหเลือดสิบสองล้านนะครับ โดนเรากัดแค่สองทีเท่านั้นเองครับผม สบายสบายมากๆครับสำหรับแมตช์แรกโอเคไปต่อกันแมตช์ที่สองเลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ต่อไปนะครับโดโดเล็กซี่นะครับมีเลือดถึง เก้าสิบแปดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเลเวล หนึ่งแสนนะครับผมมาดูกันว่าหมาป่านะครับ Bionic Wolf ของเราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับโอเคไปเริ่มกันเลยครับผมเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลย จัดไปกัดไป สู้กันมาสู้กันมาสู้กัน สู้กันมามาเลยมาเลยโอ้โหเลือดลงรัวๆเลยนะครับกัดไปกัดไปอย่างนี้แหละสูสีพอฟัดพอเวียงมาลุยกันได้มาลุยกันได้กัดไปครับกัดไปครับ ไหวหรือเปล่าไม่รู้ครับผมโอ้ damage โคตรแรงครับ เลือดมันออกแล้วนะครับกัดไปกัดไปสู้มันสู้มันเรียบร้อยครับผมเราชนะมาได้นะครับ เสียเลือดไปเท่าไหร่เนี่ยจากหนึ่งร้อยสองล้านนะครับเหลือหกสิบแปดล้านครับผม อยู่ในเกณฑ์พอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยทีเดียวครับสำหรับแมตช์เมื่อกี้โอเคไปแมตช์ถัดไปเลยครับทีนี้เอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ถัดไปนะครับบัตรมาเธอร์นะครับเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับมีเลือดหกสิบห้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับจำนวนสิบตัวนะครับผมมาดูกันว่า Bionic นะครับ Wolf ของเราจะไหวหรือเปล่าครับไปลุยกันเลยครับผมเข้ามาได้เลยเพื่อนจัดไป Bionic Wolf กัดไปครับ กัดรัวๆไปโอ้โหโคตรเยอะครับยูเยียครับผม ไอ้ลูกแมงมุมนี่ผมว่าเป็นพันแน่นอน บัตรมาเธอร์บอสมาสิบตัวแบบนี้ครับ โอ้ยูเยียน่าเกลียดน่าขยะแขยงครับกินสเปคเครื่องด้วยครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆเยอะเกินไปเยอะเกินไปอารานิโอที่มันเรียกออกมาเลเวล สี่พัน เลยนะครับ ต้องฆ่าให้ตายเป็นตัวๆครับผม ตอนนี้เครื่องผม frame rate ตกเลยนะครับเนื่องจากว่ามันออกมาเยอะเกินเฉพาะลูกแมงมุมนี่เป็นพันเลยนะครับผม กัดไปกัดไปสู้ตายเว้ยสู้ตายเว้ยเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลยเพื่อน กัดรัวๆไปครับตายไปหนึ่งศพเลยครับบัตรมาเธอร์ครับผม เดินหน้าต่อไปเดินหน้าต่อไปตายสองตายสาม โอ้โห ตอนนี้เลือดเราชิวๆมากๆครับผม เลือดแทบจะไม่ลดเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่โดนพลังนะครับสีเขียวๆเลยก็เลยทำให้เลือดลงช้ามากๆนะครับผม ด้านหลังด้านหลังด้านหลังกัดไปกัดไปกัดไป เฮ้ยทำไมกัดมันไม่โดน เดี๋ยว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 กัดไม่โดนเลยครับออกก็ออกไม่ได้ครับผม คือเรารออย่างไงตอนนี้ เลือดเราลงหรือเปล่าเนี่ย เลือดเราลงมาเรื่อยๆนะครับลงแล้วก็รีเลยครับผม ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เพื่อนไม่เท่าไหร่เพื่อนกัดไปกัดไป โอ้โหยัวเยี้ยน่าเกลียดมากๆครับ อะไรจ้าเยอะแยะปานนี้วะเนี่ย โคตรเยอะแบบสุดๆกัดไปกัดไปกัดไปมา ตายหมดแน่นอนตายหมดแน่นอนเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้โหเป็นแบบสงครามที่น่ารังเกียจที่สุดครับแบบนี้ กระจุยกันไปกระจุยกันไปตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือแค่สี่ตัวนะครับ Broodmother ครับผมกัดไปกัดไปกัดตัวแม่อย่างเดียวครับตัวลูกไม่สนใจเลยครับ ตัวลูกเยอะเหลือเกิน เยอะมาก แต่ก็ต้องระวังนะครับกระเด็นด้วยครับเวลาเราตกที่สูงครับเราจะตายครับไอ้พวกนี้โจมตีเราไม่เท่าไหร่หรอก แทบจะไม่เสียเลือดเลยครับผม ผมว่าแมตช์ที่เจอกับโดโดเล็กซี่โหดกว่าเยอะมากๆครับตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมกัดไปครับกัดไปกัดไป กาจุยครับผมโอเค เราชนะนะครับบอส Broodmother เลเวล หนึ่งหมื่นนะครับมีเลือดหกสิบเก้าล้านนะครับมาได้แบบ สบายสบายมากๆครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกกระจอกของมันนะครับผมเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราตัดไปลุยกันแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายที่มหาโหดนะครับ Dragon Godling ครับเลเวล หนึ่งหมื่น จำนวนสิบตัวครับผมกัดไปกัดไปโอ้โหกัดตายแบบง่ายดายมากๆครับ แต่ว่าตอนนี้เลือดเราก็ลงรัวๆเช่นกันนะครับผม โอ้หมาป่าตัวนี้โหดจริงๆครับผม Bionic Wolf มองไม่เห็นเลยครับพลังไฟมันร้อนแรงเหลือเกินกัดไปกัดไปขณะนี้เสียเลือดมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผม สบายสบายมากๆเนื่องจากว่าเลือดเราเยอะจริงๆครับผม หนึ่งร้อยล้านสบายสบายชิวๆเลยหมดหรือยัง หมดไหมเหลืออีกหนึ่งตัวครับเหลืออีกสองครับผมไม่ใช่หนึ่งกัดไปกัดไปเข้ามาเข้ามาตายไหมตายโอเค เคลียร์นะครับ เฮ้ยด้านนู้นมีอีกหนึ่งตัวครับผมยังไม่หมดยังไม่หมดมาเลยกัดไปกัดไปโอเคเคลียร์เรียบร้อยครับผมมังกรเทพนะครับทั้งหมดนะครับตายภายในพริบตานะครับสำหรับการเจอกับเจ้า Bionic Wolf ตัวนี้นะครับขอบอกเลยว่าเป็นหมาป่าที่โหดจริงๆครับยอมรับเลยว่าโหดมากๆไม่จำเป็นต้อง summon นะครับเลเวลเป็นหมื่นเลยครับผมออกมาเดิมๆเลเวล เจ็ดแปดร้อย นะครับแต่ว่าโหดแบบสุดๆโอเคครับผมกันเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ